สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊โอเช่นเดิมนะคะ วันนี้มารื้อติดตั้งบันไดใหม่นะคะ หน้างานแถวสมุทรปราการนะคะ ท่านไหนสนใจอยากให้เจ๊โอลุยงานไปทำงานให้นะคะ อ่า ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ได้นะคะ ทีมงานของเจ๊โอพร้อมลุยงานนะคะ บันไดของลูกค้าโดนปลวกกินนะคะ วิธีการซ่อมโดยต้องรื้อแล้วติดตั้งใหม่ เปลี่ยนเป็นไม้แดง ไม้แดงซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้แดงตัวนี้จะกันปลวกได้ดีมากนะคะ คุณลูกค้า เพราะไม้แดงตัวนี้เขาจะมียางกันปลวกในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งราคามันก็จะต่างกันกับไม้ทั่วไปนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทีมงานช่างธวัชหรือเจ๊โอลุยงาน พร้อมทำงานให้ท่านนะคะ ดูผลงานได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ